อุดหนุนลุงม็อกแล้วค่ะ <laughs>
พอได้ค่าแรงให้หัวหน้าขอบคุณค่ะคุณแม่
ถ่ายรูปไว้แล้วก็คนเมาเฮ็ดไหนมึงเนี่ยคนนั้น
แต่พี่เป้ไล่อยู่นะ
สวัสดีค่ะนะคะตอนนี้
เออ
เพิ่นมาเหมาเฮ็ดให้ลุงเนาะค่ะมื้อนี้ <laughs>
ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อ
นี่ค่ะ ก่อนกลับสักนิดนะคะ ก่อนกลับวันนี้นะคะ เป็นจังไดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ
ไม่ได้หมอเรามา
มื้อนี้
พี่น้องก็มาแต่
เพิ่นได้มาอัน
ขึ้นผู้หาก็มา
เหมาเฮ็ด มาแต่ไสคะแม่ป้า
อำเภอเรนูจ้ะ
อ๋อ มาจากเรนูเฮานี่เนาะค่ะ
มาขึ้นไปขึ้นนั่นผู้ทำ
เอาคุณผู้ฟังแอบไปแล้วเดี๋ยวเจ้าจำตายเมื่อย
ไปบ่แม่
ไป
หาก็มานี่มานี่
ยายก็ขึ้นคือกันบ่ยาย
ไป
ว้า
ฮอด
ฮอดบ่ยาย
ฮอด
โอ้ยเก่งขนาดยายก็ยังขึ้นฮอดเนาะค่ะ วันที่สิบเจ็ดสิบแปดเด้อแม่กฐินกฐินภูผาแอกนี่แหละจ้ามาโลดค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเนาะค่ะ
น่ากินมากนะ
เพิ่นมา
สวัสดีค่ะคุณแม่
เพิ่นขึ้นภูผาแอก
น่ากินอะไรด้วยค่ะเด้อ
โอ้ยเพิ่น หุ่มหยังกันเนาะ เพิ่นได้เลขหยังเนาะพี่น้อง
พ่อพอมันสิสั้นๆจักหน่อยได้ประมาณสามสิบเอ้ยสามนาทีได้พอ
โอ้โห
ฮะ
เป็นไผไปใส่พี่น้องพี่เป้ก็บ่
เป็นยังจะวางกัน
บ่รู้คือกันนะคะ
งอน
โอ้เพิ่นได้เลขหยังเนาะ
เจ้าชื่อนะโฮ
ได้หยังปู่
เห็นเจ้าชื่อนะค่อยมีเห็นเจ้าดอก
ไอ้เพิ่งจะว่าไม่เห็น
สวัสดีค่ะ
เจ้าสองคน
อะไรค่อยรู้อยู่
น้องจอย น้องจอยเบิ่งในชุมชนเด้อพี่เป้ลงรายชื่อที่ชุมชนแล้ว
ถูกรางวัลที่หนึ่งนะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ใช่
ที่ที่โซโต้โซจอมันไม่เคยเปลี่ยนอย่างนี้นะ
แล้วเหลียวเจ้าเลยซอกสามสิบล้านบอก
มาลาอยู่
ว้า
ฟัง
ค่อยกันยังละซอก
สวัสดีค่ะ เบิ่งเด้อ
แล้วว่ามีได้เคยซื้อ
เอาไว้เลยของพ่อไว้จ่าย
เหลือแค่นี้
เลือก
จ่ายมีจ่ายเอาไว้
แหละครับของลุงมนนะครับ
ได้กับเต้าบ่แห้งแล้ว
น่ะมันนิ่มก็ยาก
เลือกกันขนาดค่ะ
เออ มาลามาลามาลา
ได้เท่าไหร่นี่เลยบอก
งามมันนิ่มนี่
ไปเนี่ยนี่ปะ
ปู่จ๋าปู่ได้หยัง
ห้าศูนย์หก สี่สี่ศูนย์
ใส่เบิ่งดู เบิ่งดูค่ะ โอ้ยมันหมานแล้วนะปู่
โอ้ยอันนี้เอาไว้เฉพาะแล้วก็ยังมาเอาน้ำมันกัน
เพิ่นซื้อหะ
ห้าศูนย์หกสี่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 ศูนย์นี่บ้านเลขที่คอยเนี่ยสี่ศูนย์นี่
โอ้เนาะค่ะนี่
แล้วฝันฝันว่าเท่าไหร่พ่อบอกฟัง
คือ
ฝันได้ขึ้น
ดู
เพื่อนสูง เมื่อคืนเนี่ยนะ
ฝันบ่ค่ะ
ฝันขึ้นเพื่อนสูง เพื่อนขึ้นมันสูงวันนี้อยากลงลงเอา สู้มีเสือกมีเสือกผูกควายคอยบ่เพราะว่า คนว่า ปะปะอัน เขาซื้อให้ เขาว่าสิซื้อให้อยู่ว่าซั่น ก็ดีเพิ่นอันนี้ได้แน่นอน
ค่ะ แล้วก็เลยได้ได้ได้เลขที่บ้านเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ ปู่มาแต่ไสคะเนี่ย
มาแต่ ผมคิดว่าตรงๆเนาะ
ค่ะ <chuckles>
มาแต่บ้านหน้าอ้อมไปพี่อ้อมว่านั้นละอ้อมอ้อมนั้น
เขาอยากได้เบอร์
ทางแดงอ้อมมาพี่ ไปหาเสียงสจนี่สจมันมานำ
อ๋อ ก็เลยแวะมาทางนี้แม่นบ่ค่ะ
สจประท่านสมัครไหน
อ๋อ
พ่อพ่อพ่อลงสจบ่บ่แม่น
ค่ะนี่เนาะค่ะ
ลูกผม
กฐินบ้านบ้านลุงพลน่ะ ไม่ได้ไปนะคะกฐินบ้านลุงพลน่ะไม่ได้ไป เดี๋ยวจะถามปู่ว่าเห็นเพิ่นว่าเพิ่นสิเป็นผ้าป่าแทนนะคะ เพราะว่ากฐินอันห้าต้นนี่เต็มแล้วเนาะค่ะ ปู่จ๋า
ครับ
อันเพิ่นว่าจังไดละปู่กฐินบ้าน อยู่บ้านน่ะ
จักเพิ่นแม่เพิ่นว่ากับไต้ฝุ่นเพิ่นก็ว่าไต้ฝุ่นว่ามันเบิดแล้วกฐินเต็มแล้ว อันนั้นนั่นเพิ่นสิเฮ็ดประปาไปให้ดอกเพิ่นว่านั่นลูกชายเพิ่นบอกนำแม่
สิสิจัดเป็นผ้าป่าเอาเนาะปู่เนาะ
เออก็จัดเป็นประปาตัวต้นประปาตัว
ค่ะ
เฮ็ดให้อยู่
แล้วมื้อใดก็สิแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะปู่เนาะว่าเออเป็นผ้าป่ามื้อใดแบบนี้อะเนาะค่ะ
เออ
เพราะว่ากฐินตอนนี้เหลือห้าต้นน่ะ
เต็ม
ถูกจองเต็มแล้ว
เต็มแล้ว เต็มเต็มแล้ว
ค่ะมานี่ก็สิเป็นผ้าป่านะคะ ที่สิไปที่สิไปบ้านลุงพลเนาะค่ะ ได้มื้อใดก็สิแจ้งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นถามนะปู่ว่าเอออยากไปนำเนาะอยากโม้บุญโม้หยังนำแบบนี้อะนะจ้ะแต่จังว่ากันใหม่เนาะปู่เนาะ
ครับ
จ้ะโอ้ย
มันมีรถมันมีรถพ่วง
ฝุ่น
รถพ่วงแล่นยังว่าโอ้ย
นั่นแหละ ปกติรถพ่วงมันบ่ขึ้นทางปู่เนาะ
เอา
ผิดปกติรถพ่วงนี่
ง่ายแน่
<laughs> มันฝุ่นนะไปใส่เบิดเนาะนี่ค่ะ
อ่า
สลับกันค่ะมื้อนี้ตอนเช้าป้าจำลอง ตอนบ่ายป้าถอนจ้า
ช่วยกันนะ
อ๋อ ร้านเดียวกันเหรอครับ
<chuckles>
หุ้นกันค่ะหุ้นกัน
ร่วมกัน
ร้านเดียวกันค่ะ
เออ
เดินดูด้วยกัน
ใช่เลยแม่จำลองเขาน่ะ บัตรแขวเราไป <laughs>
ขอถ่ายถ่ายกับข้าวของเซ็กซี่ของตำหน่อย
ป้าจำลองบัตรแขวอะไรบัตรแขวปลอมเราไปใส่เนาะ
นึกว่าไปปัสมาอีหยังสะดอก
โอ้ยเพิ่นนั่นแหละให้ไปถามมันเอ๊ะแขวเพิ่นน่ะเด้มื้อนั้นเนี่ย <chuckles> เพิ่นโดดกัดคอหมอซะบ่เพิ่นว่า
เรื่องนหมอไม่มีจรรยาบรรณ
หมอเออหมอหมอฟันร้านนี่น่ะโอ้ยบ่ดีเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
ด่าหมอ
นี่นะค่ะ
อยากกินไอติมอร่อยต้องเลีย
<laughs>
อยากกินไอติมอร่อยต้องหน้าบ้านลุงพล
อืม
ต้องหน้าบ้านลุงพล
เรียด้วยวะ
เนี่ยนะ <chuckles>
เลียด้วย มันจะอร่อยไปแบบหนึ่งแต่ถ้าอมก็อร่อยไปแบบหนึ่ง
ค่ะวัน
ก็ไม่มีข้าวเหนียวก็ไม่มี
วันกฐินเนาะค่ะเดี๋ยวพี่เป้จะไปถ่ายคลิปที่วัดอีกนะคะ
หนูไปเฮ็ดสมุดบัญชีหนู
หัวเราหาเฮ็ดมาเบิดเลยเขาเจ้ามาเบิดเลย
ธกส แล้วคุณแม่มาประทานหนูก็ย่าไม่ได้ขายเลยให้ตะมอกเลย
นู่นเนาะค่ะ ป้าจำลองมาแล้ว
มันบานไง
ก่อนนะลูกไผ่แล้วมาขายข้าวปุ้นเลยนะ
กาแฟนะคะกาแฟหยุดนะจ๊ะวันนี้
ข้าวเหนียวก็ไม่มีนะคะ
เงียบค่ะตอนนี้เงียบเงียบเนาะค่ะ
เดี๋ยวลองนะคะลูก คุยเอฟซีอยู่
นี่
ถ่ายเลย
นี่นะคะบรรยากาศก็สิเงียบเงียบเงาเงาค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า แต่ที่นี่นะวัน วันนี้ยายไปทำสวยเห็นไหม
เบอร์ป้าร้านคำใสบ่ค่ะเดี๋ยวพี่เป้สิพาไปเบอร์ป้าร้านคำใสเนาะค่ะ
ไปทำสวยเขาก็มีมีบัตรให้แล้วแบบนี้ยายก็เห็น
ไป ไปเบิ่ง
เดินไป
เพิ่นหุ้มเสื้อกันขนาดพี่น้องเอ้ยค่ะ
ถ่ายเลย
เดี๋ยวพาไปพาไปนะจ๊ะค่ะมือทำงานค่ะไหนเนาะเบอร์ป้าคำใสเนาะนี่ค่ะนี่เด้อพี่น้องนี่แหละค่ะ add ไลน์หาป้าคำใสได้จ้าแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องมีตาแม่นี่แหละค่ะ เอฟ ซี ให้พามาเสื้อผ้าก็หลายๆค่ะพี่น้องมักแบบใดเนาะค่ะพากันกินอันใด
กินนึ่งเห็ดมา
มากินเฮ็ดยามันบูแล้วมา มามันจะสาวนะ
กินนึ่งเห็ดจิ้มปลาร้า
แม่ข้าง
ฮะ
จักบาทกับเจ้านะ
อันนี้บอก
จ้า
แปดสิบบาท
แปดสิบบาทที่จะดอกตูม
มันจะมีเห็ดไข่แล้วก็
มากินข้าวค่ะ
ๆจ้า
เห็ดหน้าแรงสวย
สวยจังเลย
สวยจังเลย
อันนี้เห็ดไข่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เด๋อันนี้ก็เท่ากันเหรอ
จ้าเท่ากันหมดค่ะ เขาฝากไว้สามสิบห้าบาทค่อยก็ยังซื้อเลยมันเบลอเบล่า
เมื่อเมื่อวานนี้ซื้อเกลือหนึ่งเหรอ
เคยเอาลงมาจากภูเขา
ถ้านั่งถ้านั่งเครื่องมาสกลน่ะมานี่น่ะบ่มีบ่มีอันบ่มีรถโดยสารเนาะแม่เนาะ
ปลอด ปลอดสารพิษ ซื้อไปนะคะงามแต่
จ้าบอก
มีจ้าถ้า
มีรถรถโดยสาร
ค่อย
มาถึงแต่
นะมี
เอาสองหวี
เช้าน่ะ
โอ้รถโดย
เก่ง
มีสี่โมงห้าโมงก็หมด
โอ้อันนั้นน่ะบ่ได้แหละ
มีคันเดียว
เนาะ
อันนี้น่ะเขาหาบลงมาตอนเช้า
มีอยู่คันเดียวอันนั้นน่ะ
เออคันดี
นี้
เพื่อเครื่องบินสิมาจอดเนาะ
ค่อยนะเอาไปไว้
ถุงละห้าสิบบาทก็มี
<laughs> บ่ทันเนาะ
ต้องโทรต้องโทรเอา
ซื้อเกลือหนึ่งเมื่อวานอยู่ที่บ้าน
จ้ามันรถ
เป็นรถเหมาบ่
เมาแม่อาชีพนั่นเด้เขาลูกเราไปทำงานอยู่
เอาไปเลยสองหวีน่ะ มันอ้วน
ที่บ้านมันเป็นเกลือจะไม่
พ่ออาชีพน่ะจ้ะ
อ๋อพี่น้องคันไผนั่งเครื่องมาน่ะ
พ่ออาชีพน่ะไปทำงานอยู่สกลน่ะ
ถวายพระ
โทรอั่น
จ้ะ
เหมารถมาได้ค่ะ เป็นเบอร์เป็นเบอร์ของ พ่ออาชินะคะ ถ้าใครอยากมานะคะแบบเพิ่นกา บริการรับส่งอยู่ค่ะ ใส่เนาะเบอร์อัน พ่ออาชิอ่ะ ถ้าว่า
จ้า
นั่งเครื่องมาแล้วเบอร์เดียวกันนี่เด้อเนาะแม่
จ้า
นี่เด้อค่ะเบอร์ย่าอาชิโทรหาได้ค่ะ
เบอร์แม่อาชีเบอร์เบอร์แม่ แม่อาชีนะจะศูนย์แปดสี่นะเต้
จ้านี่เด้อ
ศูนย์แปดสี่เก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดห้าหนึ่งจ้า
ค่ะนี่แหละแคปหน้าจอเลยค่ะ พี่น้อง ท่านวันนั่งเครื่องมาแล้วอยากเข้ามาเนาะค่ะเพิ่นมีรถไปรับส่งเนาะแม่นี่ค่ะ
จ้า รถไปรับ
ของแม่นี่แหละค่ะ
จ้า พ่อพ่ออาชีไปรับส่งไปรับเอามาบ้านได้ค่ะ
ค่ะ ท่านไปอยากมาเนาะค่ะเพราะว่ารถโดยสารมันบ่มีเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็เลยมาของอันนาย่าอาชีได้จ้ะ
จ้า
เห็นแต่ในเฟซ ต้นในเฟซอะไรเนี่ย
จ้า
เฟซต้นหิน
จ้า
คุณเจ๊จ๋าคุณเอาตัวอะไรไหมคะ
นี่แหละค่ะ
เจ๊คนสวย มีอะไรเพิ่มบ่
ฮะ เบิ่งเด้อพี่น้องแล้วเปิดหน้าเปิดตาได้ได้เดี๋ยวนี้นะ
เอาล่ะ
เราบ่ได้ <laughs> ราคารับส่งเท่าไหร่
เอาล่ะ
ค่ะสี่ร้อยค่ะพ่ออาชีเอาสี่ร้อยไป
รา สี่ร้อยนี่คือไปกลับ
ไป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 ไม่ไม่ไม่กลับค่ะ ไปรับเอาแล้วก็มา
อ๋อค่ะ
ไปรับเมื่อวานพ่ออาชีก็เอาสี่ร้อย
สี่ร้อย
จ้าพ่ออาชีไปแล้วก็รับมาน่ะนะ
จ้า
จ้าสี่ร้อย
เอามาทันแล้วสิไปอีกได้อค่ะ
ขับไปอีกก็เพิ่มว่าสี่ร้อยจะขับไปส่งอีกก็สี่ร้อย
อ๋อ
เดี๋ยวใส่
ค่ะนี่
จ้
ฟันปลอม
แหละค่ะราคา
า
ผมอยู่ไปใส่ให้
ที่ย่าอาชีบอกนี่แหละค่ะ
จ้าไปเอาสกุลจ้า
แต่ว่าบอก
จ้า
บอกให้คนติดตามช่องให้ได้พันคนนะ
โอ้ย
เอาฝากนะแม่ฝากฝากกันเร็ว
วางเงินวางไว้เลยพันหนึ่ง
ถ้ามีคนติดตามนะครับ ถึงหนึ่งพันคนลุงมนจะไปใส่ฟันปลอมให้ป้าจำลอง
แม่นบ่
แม่นครับ
พี่น้องคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงมนช่องอะไร
ช่องลุงมนแฟนคลับ Channel ครับ ภาษาไทยก็
ช่อง ลุงมนแฟนคลับ Channel ถ้าครบหนึ่งพันคนปุ๊บ
วันนี้
ลุงมนสิเป็นผู้อุป
ไปเช็ดแขว
อุปการะฟันของป้าจะ
โอ้ยอย่าอย่า
ยิ้มมาเบ้างเลยยิ้มมาเบ้างเลยนี่ค่ะมาเนี่ย
อ่ะลุงมนนะคะ ถ้าเป็นไผพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับลุงมนนะคะ
ใครรักใครรักใครชอบป้าจำลองสนับสนุนได้นะคะ
เพิ่งเพิ่งได้เจ็ดสิบแปดคนหนึ่ง
ช่องอย่างนั้นลุงมน
ลุงมนแฟนคลับ Channel ครับ
ช่องลุงมนแฟนคลับ Channel นะคะครบหนึ่งพันคนปุ๊บ
เขาเขียน
ลุงมนเพิ่นสิอุปการะเป็นเจ้าภาพ <laughs> ใส่แก้วให้กับป้าจำลอง เนาะลุงเนาะ
ครับ
แม่นแม่นค่ะ ลุงมนเขียนมาอีกแน่หนูสิโฆษณาบ่อยๆได้นี่
ครับครับครับ
อยากให้แม่ป้าจำลองมีฟันเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ราคาเนาะค่ะพี่น้องก็
โอ้ยคำมาลาบุญเนาะ
อยู่สนามบินมีมีแท็กซี่อยู่ค่ะ ลองลองลองถามแท็กซี่นะคะ ลองถามแท็กซี่เบิ่งก็ได้ค่ะ อยู่สนามบินเนาะ
มันจะบาดเลยแขวแพงบ่แพงบ่
ฮะ อันน่ะ
ฟันน่ะ
ฟันนะบ่
เออแพงบ่วะ
สองพันประมาณนี้
เออสู้ได้อยู่สู้ได้
สู้ได้แม่นบ่ค่ะ พี่น้องอย่าลืมนะคะกดติดตามลุงมนแฟนคลับ Channel ค่ะใช่ค่ะ
ครับผม
ใช่เลย ถ้าหนึ่งพันคนปุ๊บ ลุงมนจะเป็นผู้อุปการะแขวใหม่ของป้าจำลอง
แก้ว
เขียว
ป้าจำลองที่ได้แขวใหม่ก็เพราะลุงมนนี่แหละค่ะ
มีกี่เล่ม มีกี่เล่ม เบอร์ฟันเบอร์หมอฟันนั้นนั้นนะเบอร์อย่าง
เดี๋ยวหนูสิเอาให้
กี่เล่ม เขาโทรมาว่า
ค่ะนะ
เออ เอฟ ซี อยู่ฝรั่งโทรมาว่า
อืม
ร้านอะไรเขาบอกว่านี่
เออ
คอยว่าว่าวางเงินไปแล้วมันอยากได้เป็นเศษชงเล่มเป็นเศษ โอ้
ไม่ใช่
ลอกแล้วนะ
หมอที่เราไปน่ะมันไม่โอแล้ว
เขาเขาเขาอยากเขาอยากรู้จักว่าร้านไหน
อืม
เออโดนถล่มไป
<laughs> หมอฟันพี่น้องเอ้ยร้านที่เราไปไม่มีจรรยาบรรณเลยเนาะค่ะ
ได้ง่ายก็ได้ค่ะ
ก็เขียนเรา
สวัสดีค่ะ
เพื่อเพื่อฟันจะจำลอง
ค่ะ อย่าลืมนะคะพี่น้อง ลุงมนแฟนคลับ Channel เพื่อนนะแขวใหม่ป้าจำลอง
งามเธอกล้วยแต่เนาะวีใหญ่เธอเนาะวีจากบ้านคันนี้นะ
นี่แหละค่ะ กล้วยเบิ่งพี่น้องใช่ไหมป้า
ใหญ่จนเนาะ
มันอันแก่ๆเนาะมันตึงมันตึง ได้อย่างเนี้ยขายเดยวนี่ ค่ะ โอ้ยเพิ่นกดให้แล้วลุงมนเพิ่นว่าเช็คหน่อยนะ เช็คหน่อยนะ ลุงมนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอเบอร์ย่าอาชิก็นี่แหละค่ะ นี่เด้อพี่น้องนี่
นี่ไงเบอร์ย่าชี้ได้แล้ว
นี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อ
อ๋อนี่ที่เห็นที่เห็นเข้าไปเบิ่งในเฟซ
ค่ะ เออเข้ามาใน YouTube แต่เห็นพี่เป้ค่ะ
อ๋อได้ยินแต่เสียงได้ยินแต่เสียงเห็นตัวจริงแล้ว
<laughs> ค่ะขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆค่ะ
กดติดตามตลอดเลย
ขอบคุณค่ะ
กดติดตามตลอดเลย
<laughs> กดติดตามลุงมนแฟนคลับ Channel ให้ในเด้อค่ะ <laughs> ค่ะนี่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 ค่ะ
ลุงมนเหรอ
ลุงมนขายลอตเตอรี่นี่ค่ะโอ้โฆษณาให้แบบจ้าๆเลยนะลุงมนเลยนี่แหละ <laughs> เพิ่นสิได้เป็นผู้อุปการะฟันของป้าจำลองนะคะ
ใส่ไม่ได้ลุงมนจะเป็นคนใส่ให้เอง
<laughs>
ลุงมนจะเป็นคนหมอฟันทำเอง
โอ้ นี่แหละนะคะ
เขาจะผูกแขนแล้วลุงมนนะให้เราขายของ
ผูก ขายของมันมาเฮง
เด้อ
ๆนี่นะคะ
ครับถูกหวยได้งวดนี้เด้
ลองไปเบิ่งเมื่อเช้านี้เด้อ
อ ครับ
โอ้
มันหมาน
อ๋อค่ะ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 ขอให้ลุง
จะ
สี
มน
ถูก
สีค่ะขอบคุณค่ะ
มือนี้เป็นมือสันวันดี
โชคดีนะสีสีวันนี้เป็นวันอะไรหนอ วันดีจริงๆเลย วันดีจริงๆเลย เออ
แล้วเนาะ
ห้าสามจ้าพี่น้อง
เออ
วันนี้
ถ้าถ้าสมมติว่าถ้าตีจะตีอะไร
เดี๋ยวสิ
ทรงตัวนะสามตัวนะ
เดี๋ยวสิมีแนวเฮ็ดนะ
เจ๊
เออป้าจำลอง
นี่แล้วค่ะ
เรียบร้อยเลยแถวคอยบ่ต้องไปไล่
เดี๋ยวเขาเฮ็ดคอยคอยลงแก
แม่นบ่
บ่ต้องไปไล่ถ้าถูกนั่นน่ะ
<laughs>
แม่นแน่ๆโอ
ทีนี้
เออ
เค
เดี๋ยวที่ได้ไปป้าจำลองได้แค่สวยวันนี้แหละ
นี่ เอ๊ะ
ไม่งองอีก
ปลูก
ครับ
แล้ว ป้าจำลองสวยทุกอย่างก็ผิดแค่
โอเคโอเคครับ
ค่ะพี่น้องนี่แหละนะคะ
แก้วแก้วเท่านั้นแก้วที่งองแค่นั้นเอง
สองซี่บุได
เออสองซี่ไม่เป็นไร
สองซี่ได้เลย โอเค
ถ้าหมอไม่รับทำลุงมน
ป้าจำลองซื้อซื้อเลขหยังครับ
นี่นะคะ
รับทำเอง
ยังบ่ได้ซื้อฮัลโหล
ขอบคุณนะคะ เพื่อฟันป้าจำลองเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าลืมนะ <laughs> ป้า
อันเอาเอาคลินิกเอาเบอร์คลินิกอยู่บ่
เดี๋ยว นะคะค่ะเดี๋ยวนะคะจ๋า
เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เอาเบอร์คลินิกให้เพื่อนแหน่เพื่อนจะหูจักคลินิกเผื่อ
เดี๋ยวนะคะ
คลินิกอะไรนะสงสัยมันโกงเงินป้าเลยว่ะป้าให้พันหนึ่ง
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวพี่เป้สิฮะ
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวย่างรอตลาดจ้ะ ว้ายเขาว่าไงวะ
นี่นะคะ ประมาณนี้
เจ้าจะไล่สด
จ้า แป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนี้สิบเจ็ดนาทีแล้วนะคะ มันเงียบๆเนาะ เดี๋ยวพี่เป้จะลงก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่เป้จะทำเป็นคลิปนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการดูในครั้งนี้เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับป้าจำลอง เอ้ยโมเมนต์ไหมลุงมน แฟนคลับชาแนลนะจ๊ะ เพื่อแขวใหม่ของเราค่ะ สวัสดีค่ะ
เบอร์โทรศูนย์แปด